สวัสดีค่ะ วันนี้พวกดิฉันจะมาสาธิตวิธีการใช้โปรแกรม Flipalbum Vita Pro 7.0.1 มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 5 คนดังนี้ 1. นางสาวธิติรัตน์ระเบียบดี 2. นางสาวอรทัยอยู่สุข 3. นางสาวปรารถนาเดชศรีมา 4. นายเมธาวัฒน์ธานีพัฒนาพงศ์ 5. นางสาวจิตติมาเจริญยิ่ง เริ่มแรกก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Flipalbum นะคะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ จะเลือกเป็น Open Folder เราก็จะมาหาโฟลเดอร์รูปภาพที่เราได้เซฟไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็กดโอเคนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วน background ข้างหน้าปกก็สามารถเปลี่ยนได้โดยคลิกขวาเลือก Page Property นะคะ แล้วก็ไปที่ Browse แล้วเราก็เลือกหาโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บรูปภาพไว้นะคะ เมื่อเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการใส่ได้แล้ว ให้กด Open นะคะ แล้วก็โอเค หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนตัวหนังสือนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้โดยที่ดับเบิลคลิกไปนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งขยายได้นะคะ ในนี้จะใช้เป็นอังสนานิวนะคะ